ลืมไปว่ามื้อนี้มีตลาดนัด แต่ว่ากูสิไปโลตัส แต่ตลาดนัดก็อยากย่าง สิเอาจั่งใดดีวะ ไปโลตัสน่ะเหรอ ไปหาอีฝนก่อน ฝน
อืมอิหยังล่ะพิม
เก็บผักอีกแล้วบ่
แม่นกูสิเก็บผักไปขายตลาดนัด
โอ้ยเว้าเรื่องตลาดนัด กูก็อยากย่างอยู่เดะ แต่กูสิไปโลตัส
เอ้า มึงสิไปเฮ็ดหยังล่ะโลตัสนั่นบักไกลหนึ่งไปตลาดนัดน่ะดีกว่า
เฮ้ย ตลาดนัดน่ะ มันอยู่ใกล้บ้าน มื้อนี้กูสิไปโลตัส
ก็นั่นล่ะมึงสิไปซื้ออิหยังอยู่โลตัส
สิไปซื้อบักนัด
อ๋อ
มื้อนี้ก็เลยมาฝากเรือนไว้กับมึง
ฝากเรือนสิไปดนปานนั้นบ่
ก็ไปโดนแน่ละเนาะ ก็เข้าเมืองยังว่าสิไปซื้อบักนัด แล้วก็เข้าไปหาปลัด
โอ้มึงสิไปซื้อบักนัดแล้วก็เข้าไปหาปลัดพร้อม
อืม อืม
ก็เลยมาฝากเรือนไว้นำกู
เออ เป็นหยังฝากบ่ได้ซั้นบ่
เรือน สิมีไผไปลักของอยู่บ่
อ้าว บ่รู้ล่ะ ก็ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวมึงน่ะสิไปตลาดนัด
บ่กูบ่ทันไปดอกโอ๊ยเว้านำมึงล่ะกูหมุดหมัดเว้ย
โอ้ย แถวนี้น่ะ มันมีแต่คนจรจัด
แฮ่งเว้ามากูแฮ่งอึดอัดเงิดหลาย
ฝากได้บ่สิไปโลตัสหยังวะ
ก็ยังว่าฝากบ่ได้ดอกกูบ่ว่างมื้อนี้นั่น
สิไปไส
กูก็สิเก็บผักไปขายตลาดนัดก็ยังว่า
โอ้ย กูมีเวียกหลายกว่าหั้น
มึงไปโลตัสก็ฟ้าวกลับมามาซื้อของอยู่ตลาดนัดอย่าสิไปดน
บ่ได้ สิไปถาเอาบักนัด สิเข้าไปคุยกับปลัด
เขาไปคุยกับปลัดนั่นล่ะก็ฟ้าวมากูก็ฟ้าวไปตลาดนัดคือกันกูสิไปขายของอยู่ตลาดนัดกูสิไปหาพระอยู่วัดพร้อม
บ่ได้ กูต้องฝากเงินไว้กับมึง แถวนี้มันก็ยังว่ามันมีแต่คนจรจัด
คนจรจัดเขาก็บ่ลักดอกของเฮือนมึงน่ะ
เฮ้ย เว้ากับมึงกูก็อึดอัดคือกัน
<laughs> แล้วสิเอาจั่งใดนี่กูบ่ว่างเบิ่งให้มึงดอกเฮือนน่ะกูสิไปขายของ
ก็กูสิไปโลตัส
แล้วมึงสิมาตอนใดคือสิไปโดนปานนั้นบ่
ก็โดนเติบอยู่เดะ
โดนกูก็เฝ้าให้บ่ได้ละซั่นมึงเบิ่งแหน่กูกำลังสิเก็บผักนี่คันบ่ฟ้าวไปตลาดนัดมันสิวายก่อน
ก็กูอยากกินบักนัด
กินบักนัดมึงก็ไปซื้ออยู่ตลาดนัดมึงสิไปซื้อเฮ็ดหยังอยู่โลตัสมันไกล
ก็กูอยากไปโลตัส
โอ้ย ก็ไปซื้ออยู่ตลาดนัดหั่นบักนัดจักอึดจักอยาก
ฝากแค่นี้ก็บ่ได้
ก็ยังว่ากูบ่ว่างมึงเบิ่งเวียกกูแหน่กูต้องเก็บผักไปขายตลาดนัดแล้วกูก็จะไป ซื้อปลากัดด้วย
แล้วจั่งใดแค่
ซื้อปลากัดแล้วกูก็สิไปหาหมอตามที่หมอนัด เออตามที่หมอนัดแล้วกูก็สิโง่มาไปซื้อบักนัดอีก ไปอันให้กูบาอยู่วัด พุ่นเด้เดี๋ยวนี้เวียกกูนั่นเทื่อสิแล้ว
แนวนี้กูสิได้ไปอยู่บ่นี่โลตัส กูสิได้กินบ่นี่บักนัดนี่ บ่แม่นกูสิได้ย่างอยู่ตลาดนัดนี่บ่
เออเอาจังซี่มึงบ่ต้องไปโลตัสถ้ามึงอยากกินบักนัดมึงก็ไปซื้ออยู่ตลาดนัดก็แล้ว
ก็กูอยากไปโลตัส กูต้องเข้าไปหาปลาร้า
กูว่าบ่แล้วดอกมื้อนี้ เอาจังซี่ คันว่าซั่นมึงไม่จังไปซะมึงเก็บผักนำกูนี่ล่ะ ไปขายของอยู่ตลาดนัดแล้วก็ซื้อบักนัดมึงก็เมื่อบ้านเมื่อบ้านเมื่อบ้านได้แล้ว
บ่ได้ มันเป็นงานที่เร่ง กูต้องไปหาปลาร้ามื้อนี้
โอ้ย กูก็อึดอัด สิเว้าให้มึงได้บ่
กูเว้ากับมึงกูก็มุดมัดคือกัน
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดเนี่ย สรุป
กูต้องไปหาปลาร้าตามที่เขานัด
กูก็ต้องไปหาหมอคือกัน
มันเป็นงานที่เร่งรัด
ไปหาหมอตามที่หมอนัดคือกัน
เลื่อนหมอ
เลื่อนบ่ได้ไปหาครูบาอยู่วัดอีก
บ่น่ามาหามึงเลย เสียเวลาอีหลีว่ะ
คันว่าซั่นก็หลีกๆกูสิไปตลาดนัด กูสิฟ้าวไปหาหมอนัดกูสิเอาบักนัดไปให้อยู่วัด
อิหยังวะ แล้วกูสิได้ไปโลตัส ไปซื้อบักนัด กูสิได้ซื้อบักนัด อยู่ตลาดนัดนี่ โอ้ย อีฝนฝากอิหยังก็บ่ได้เลยเว้ย